สวัสดีครับ ผมรังสรรค์จันทร์วรวิทย์ชื่อเล่นชื่อแตนนะครับ เป็นประธานชมรมซิปโป้แห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นนักสะสมซิปโป้ ซิปโป้เนี่ยเป็นไฟแช็ก ที่กันลมจุดแล้วเนี่ยมันไม่ดับง่ายๆ ยืนอยู่ในที่ที่ลมแรงๆอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวมันดับ แต่ดับไหมดับเหมือนกัน แต่ว่าดับยากกว่าไฟแช็กยี่ห้ออื่น ซิปโป้คือเป็นไฟแช็กที่ทำมาเพื่อจับถนัดมือนะฮะมันจะอยู่ในมือเราเนี่ยมันก็จะพอดี การใช้งานก็คือสามารถใช้งานได้ด้วยมือเดียว เราไม่ต้องใช้2มือในการจุดนะฮะทำให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น ไฟแช็กสมัยก่อนเนี่ยมันมีตั้งแต่ไฟแช็กที่ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิง ใช้แค่ถ่านหินอย่างเดียว ให้มันเกิดประกายไฟจุดไฟได้เหมือนกันหรือจะเป็นไฟแช็กที่เป็นกลไกต่างๆ เป็นเฟืองเป็นอะไรอย่างเงี้ยหลายตัวทำให้พอเรากดแค่กดปุ่มเดียวเนี่ยปุ๊บมันก็จะทำให้เกิดประกายไฟกลไกต่างๆมันก็จะทำงาน เสียงก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์อันหนึ่งของซิปโป้ เนื่องจากว่าเปิดมาแล้วก็จะมีเสียงคลิกของมันนะฮะแต่มันไม่ใช่ปิ๊งอย่างที่ใครๆเข้าใจบางคนคิดว่าเสียงปิ๊งเป็นเสียงของซิปโป้แต่จริงๆเสียงปิ๊งเนี่ยเป็นเสียงของดูปอง อีกอย่างหนึ่งคือซิปโป้เนี่ยมันเป็นไฟแช็กที่สะสมได้โดยที่ไม่มีจำกัด เขาจะออกแบบใหม่มาทุกๆปี เป็นร้อยๆเป็นพันๆแบบต่อปี ซิปโป้เนี่ยกำเนิดมาตั้งแต่ปี 1932 โดยมิสเตอร์จอร์จเบรสเดลนะครับ คุณจอร์จเนี่ยเขาเป็นคนที่เกิดอยู่ในตระกูลที่ทำเกี่ยวกับน้ำมัน คือเขาคิดว่าธุรกิจน้ำมันก็เริ่มตันแล้วตอนนั้นเขาอยากจะทำ อย่างอื่น จนวันหนึ่งเขาไปที่คันทรีคลับ ก็ไปในงานก็เห็นแบบว่าเห็นคนที่สูบบุหรี่เนี่ย เขาก็ต้องใช้ไฟแช็ก แต่ไฟแช็กเนี่ยที่เขาเห็นเนี่ยเป็นไฟแช็กของออสเตรีย เนี่ยมันเป็นไฟแช็กกันลมเหมือนกัน แต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยจะต้อง เปิดฝาออกมาแล้วก็จุด คราวนี้มือสองมือก็ไม่ว่างแล้ว ก็เลยจำเป็นต้องปากคาบมันก็ดูทุลักทุเลอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็เลยได้ไอเดียว่าถ้าเขาสามารถทำให้มันใช้งานได้ด้วยมือเดียวเนี่ย มันก็ น่าจะขายได้ ก็เลยเริ่มคิดค้นซิปโป้ขึ้นมาด้วยการ ใส่บานพับเข้าไป การที่ใส่บานพับเนี่ยถ้าใส่เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวฝามันเปิดเองใช่ไหมเขาจำเป็นต้องใส่บางอย่างเข้าไป ในนั้นด้วย เลยทำให้เกิดมีเสียงขึ้นมา ซิปโป้หนึ่งอันเนี่ยมันจะมี 22 ส่วน ตัวด้านนอกเนี่ยมันก็จะมีแค่ฝาตัวถังด้านล่างบานพับบนบานพับล่างแค่นั้น แต่ว่าตัวด้านในเนี่ยมันก็จะมีเฟืองล้อจุดประกายไฟนะฮะ อันนี้คือลูกเบี้ยวที่บอก คือตัวนี้จะทำให้เกิดเสียงใช่ไหมฮะ แล้วก็มีสปริง มีปล่องไฟ มีเชือกมีไส้ มีถ่าน มีท่อนำถ่านอะไรพวกนี้ อีกอย่างหนึ่งที่คนเขาจะเข้าใจผิดบ่อยก็คือเรยอน บางคนคิดว่าใช้สำลีจริงๆมันคือเรยอน ซึ่งวัสดุแตกต่างกัน ถ้าเป็นสำลีเนี่ยเวลาดูดซับน้ำแล้วเนี่ย พอเราบีบเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่คืนตัว ใช่ไหมฮะ แต่ตัวเรยอนเนี่ยมันจะมีการคืนตัว มันจะเก็บน้ำได้ดีกว่า ไฟแช็กที่ออกมารุ่นแรกเนี่ยก็คือ รูปร่างหน้าตาประมาณอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ของเก่าจริง คือเขาทำขึ้นมาเพื่อเป็น replica ขึ้นมา เขาเรียกว่า Phantom Zippo มันจะใหญ่กว่า ถ้าเทียบกับซิปโป้ทั่วๆไปปัจจุบันนี้มันจะสูงกว่านะฮะ สูงใหญ่แล้วก็จะเป็นเหลี่ยม จะมีบานพับอยู่ด้านนอก พอมันใช้งานปุ๊บเนี่ยมันด้วยความที่มันเป็นเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะเจ็บมือ อีกอย่างหนึ่งคือมันใหญ่ไปด้วย เขาก็เลยย่อส่วน ก็จะทำให้มันเล็กลง แต่ก็ยังเหลี่ยมๆอยู่ บานพับก็ยังอยู่ด้านนอก มันก็ยังมีปัญหาอยู่ที่ว่าไอ้ความเป็นเหลี่ยมเนี่ยก็ทำให้ เจ็บมือในการใช้ก็เลยทำให้มนลงนิดนึง ขอบมันจะมนที่หัวมันข้างบนเนี่ยมันจะไม่ตรงเหมือนอันนี้ แล้วก็พอหลังจากนั้นมาก็จะเปลี่ยนเป็นขอบด้านข้าง อันเนี้ยจะเป็นตัวที่หลังจากนั้นมาก็คือทำแบบนี้ตลอดจนถึงปัจจุบัน มันจะแบ่งได้เป็นประเภทหลักๆอยู่ประมาณ5ประเภทนะฮะประเภทแรกก็คืออย่างเงี้ยเรียบๆถ้าเรียบๆเนี่ยก็คือคนเขาจะสะสมกันโดยการเล่นปีผลิต ก็จะดูว่า ยิ่งเก่าก็ยิ่งดียิ่งเก่าสภาพใหม่ๆยังไม่ใช้งานก็ยิ่งแพง แบบที่2ก็คือเป็นลวดลายมีลูกค้าบางคนเขาก็ไม่อยากได้เรียบๆใช่ไหมฮะอยากเห็นอยากได้ซิปโป้เป็นของตัวเองก็จะส่วนใหญ่สมัยก่อนก็จะมีการแกะเป็นชื่อย่ออะไรเงี้ยเป็นตัวอักษร3ตัวทำเป็นดีไซน์อย่างเช่น วินดี้ก็คือผู้หญิงที่เป็นสัญลักษณ์ของซิปโป้นะฮะเขาจะเอาลายพวกนั้นมา ลงในไฟแช็ก พอซิปโป้เริ่มติดตลาดเนี่ยคนก็เริ่มใช้มากขึ้นแต่แล้วเนี่ย พวกบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยเวลาเขาจะให้ของขวัญเป็นที่ระลึกกับลูกค้าเนี่ยเขาก็ใช้สัญลักษณ์ของบริษัทลงไปแทนอย่างเช่นยี่ห้อรถเครื่องดื่มมึนเมาอะไรพวกนี้เขาก็จะลงไปในนั้นแล้วก็แจกเพื่อให้ลูกค้าเห็นบ่อยๆเวลาจะใช้ซื้อสินค้าก็จะนึกถึงพวกนี้ก่อน แบบที่3ก็คือซิปโป้เกี่ยวกับกองทัพคือซิปโป้เนี่ยมันเป็นของใช้ประจำตัวของทหาร กองทัพต่างๆเนี่ยพวกนี้คือเขาจะเอาลายของเขาเนี่ยมาลงในซิปโป้เหมือนกับเป็นความภูมิใจอะว่าเอ้ยเราปฏิบัติการอยู่เรือลำนี้ใช่ไหมก็มีซิปโป้ลายเรือของที่เราทำงานอยู่ นอกจากซิปโป้เป็น ทำแบบมาตรฐานแล้วเนี่ยจะมีแบบ slim ด้วยขนาดเล็กกว่าปกติเพื่อให้ผู้หญิงได้ใช้จริงๆแล้วผู้ชายก็ใช้ได้เพราะว่ามันบางคนเขาไม่ชอบใหญ่ๆเขาก็อาจจะใช้ slim แต่ข้อเสียของ slim ก็คือมันก็จะต้องเติมน้ำมันบ่อยหน่อยเพราะถังน้ำมันมันเล็ก แบบสุดท้ายก็คือแบบตั้งโต๊ะก็จะผลิตออกมาเรื่อยๆก็จะมีเปลี่ยนตั้งแต่ ใหญ่ๆมาเล็กลงเล็กลงเตี้ยลงแล้วก็เปลี่ยนรูปทรงให้มันเป็นสวยงามมากขึ้นเป็นแบบว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ประดับอยู่บนโต๊ะช่วงหลังๆเนี่ยประมาณปี 80 ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ค่อยทำแบบตั้งโต๊ะแล้ว เพราะฉะนั้น ไฟแช็กแบบตั้งโต๊ะก็เลยเป็นของแปลกหายากเหมือนกัน ตรงนี้นะฮะจะเป็นซิปโป้เกี่ยวกับวินดี้ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะฮะวินดี้เป็นสัญลักษณ์เป็นมัสคอตตัวหนึ่งของซิปโป้คราวนี้เนี่ยซิปโป้ที่ลายวินดี้ที่เป็นลายวินดี้เนี่ยมันก็จะมีดีไซน์หลายหลายแบบนะฮะตัวนี้ก็น่าสะสม เพราะว่ามันสำหรับคนที่ชอบวินดี้จริงๆนะก็เขาก็มีเยอะเหมือนกัน จริงๆแล้ววินดี้เขาต้องการสื่อว่า เวลาโดนลมแรงๆเนี่ยซิปโป้จะไม่ดับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคือเขาก็เลยวาด ท่าทางนะก็คือชื่อก็บอกแล้วว่าคือลมแรงนะฮะแต่ลมแรงไม่ดับก็คือก็เลยมาเป็นสัญลักษณ์ของซิปโป้ ของที่น่าสะสมอีกอย่างหนึ่งก็คือโดยส่วนตัวแล้วนะฮะผมชอบเก็บอะไรที่มันเป็นได้หลาย ๆ แบบ อย่างเช่นPlayboy อย่างเงี้ยเมื่อประมาณ 10 กว่าปีก่อนเขาเคยทำมาทีนึงแล้วก็คือเป็นคอลเลคชัน Playboy เป็นปกหนังสือ Playboy แต่ว่าเอามีอยู่แค่ 10 กว่าแบบ แต่เมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยเขามีออกมาเยอะมาก ส่วนมาตรงนี้ก็จะเป็น ซิปโป้เกี่ยวกับหนัง ผมว่ามันก็น่าสะสมอีกทีครับ เพราะว่าอย่างหนังบางตัวคนไทยก็รู้จักดีอย่างจอสอย่างเงี้ยนะฮะDawn of the Dead อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็มี Top Gun อย่างเงี้ยคนไทยจะรู้จักดี Star Trek เนี่ยพวกนี้คือมันประวัติเรื่องราว อยู่บนตัวไฟแช็กเป็นบันทึกประวัติของหนังในช่วงยุคช่วงสมัยนั้น ส่วนตรงนี้เป็นคอลเลกชันของคนไทยนะฮะก็คือเป็นของคาราบาว ออกมาประมาณ 12 ปีแล้ว แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเขาสั่งมาทำมาทั้งหมด 8 แบบนะฮะ 8 แบบราคาอยู่แค่1,000 กว่าบาทเอง แต่พอเริ่มหายากขึ้นเนี่ยตอนนี้ราคาซิปโป้คาราบาวเล่นกันอยู่หลายพันเหมือนกัน ก็เป็นตัวที่น่าสะสม จริงๆแล้วผมว่าเป็นวงดนตรีไทยวงดนตรีแรกนะ ที่มาอยู่บนซิปโป้ แต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่ว่าซิปโป้ไปขอคาราบาวทำนะ แต่ว่าคือทางคาราบาวเขาอยากทำเป็นรุ่นพิเศษของเขาขึ้นมา เพื่อที่จะให้กับคน แฟนเพลงอะไรพวกนี้เขาได้สะสมกัน มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ซิปโป้เป็นคอลเลคชันเกี่ยวกับของดิสนีย์ นะฮะ คือดิสนีย์เนี่ยสมัยก่อนจะเห็นว่าการ์ตูนของดิสนีย์สมัยก่อนมิกกี้เมาส์อะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีสูบบุหรี่ แต่หลังจากที่ดิสนีย์รณรงค์ ไม่เกี่ยวกับเรื่องการไม่ให้สูบบุหรี่ ฉากที่มีสูบบุหรี่ก็จะถูกตัดออกไป แล้วก็ของที่เป็นของชำร่วยของที่ระลึกเกี่ยวกับบุหรี่เนี่ยเขาก็จะเลิกผลิตไปด้วย ตั้งแต่ปี 1982 เป็นต้นมาเนี่ยดิสนีย์ก็เลิกผลิตซิปโป้ที่เป็นลายเกี่ยวกับมิกกี้เมาส์โดนัลด์ดักอะไรพวกเนี้ย ราคามันก็เลยสูงขึ้น เมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อน ราคาพวกนี้แรงมาก เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาชอบกัน คนญี่ปุ่นเขาหากันแล้วก็ราคาสูงตัวเนี้ยอย่างเงี้ยตัวหนึ่ง 3-4 หมื่น 50,000 ก็มี ตรงนี้ก็เป็นซิปโป้ที่เกี่ยวกับสงคราม เช่นซิปโป้ สงครามเวียดนามนะฮะ ใน ซิปโป้ของเวียดนามเนี่ยที่เขาเรียกซิปโป้เวียดนามเนี่ยมันมีความ เด่นโดดเด่นตรงที่ว่าคือตอนทหารที่ทหารอเมริกันไปอยู่ที่เวียดนามเนี่ยไปกันเป็นหมื่นเป็นแสนคนแต่ว่าทุกคนมีซิปโป้หมด แต่เวลาเขาอยากจะระบายความในใจเขาอัดอั้นตันใจเขาไม่รู้จะทำอะไรดีเขาก็เลยบางคนก็เอามีดเนี่ยมาแกะสลักตัวหนังสือลงอยู่ในบนตัวซิปโป้ ที่เวียดนามเนี่ยเขาจะมีแบบว่า พวกรับจ้างแกะสลักก็มีเหมือนกันเขาก็จะสลักแบบแผนที่เวียดนามลงไปใส่ชื่อเมืองที่เขาอยู่อะไรเงี้ยลงไปด้วยเขาจะเนี่ยเช่นตัวนี้ ก็จะมีชื่อเมืองนะฮะชื่อเมืองของเขาปีที่เขาไปอยู่ก็คือปี 6869 ใช่ไหมอันนี้เป็นคำที่เขาต้องการระบายความในใจขึ้นมา ก็คือมันจะเป็นของเก่าแล้วก็จะเป็นเนี่ยคือการแกะสลัก โดยไม่มีสี คือมันก็มีของปลอมเยอะนะ ของที่ทำขึ้นมาใหม่บางคนแล้วมีแบบว่าพวกพ่อค้าหัวใสอ่ะเอาซิปโป้ที่ ปีได้ ปีตรงกับปีที่สงครามเวียดนามใช่ป่ะแต่ว่าเอามาแกะใหม่ก็มี แต่จริงๆซิปโป้เวียดนามเนี่ยดูยากมาก จนเขามีหนังสือบอกเลยว่าซิปโป้เวียดนามเนี่ย ดูยังไง อันนี้จะบอกเกี่ยวกับประวัติซิปโป้เวียดนาม ด้านบนนี้นะฮะเป็นซิปโป้ที่ผมพูดไปว่าคือเป็นซิปโป้แบบตั้งโต๊ะนะฮะตั้งแต่พอดีผมไม่มีรุ่นแรกมีแต่รุ่น2ก็คือรุ่น2นี่ผลิตประมาณปี 1948 รุ่น3รุ่น4เนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ว่าเปลี่ยนแค่ตัวข้างในจากตัวถังใหญ่ๆมาเป็นตัวถังแบบธรรมดา นะฮะแล้วก็จะมีมาเป็นรุ่น Lady Bedford อยู่ข้างบนแถวบนสุดนะฮะแล้วก็มารุ่น Corinthian จะเป็นแบบคล้ายๆถ้วยนะฮะรุ่น modern ก็จะเป็นคล้ายๆไฟฉายก็มาเป็นรุ่น Handy Light ก็คือ เอาซิปโป้มาแล้วก็เอามาใส่ฐาน ขาตั้งเฉยๆแค่นั้นเอง หลังจากนั้นก็ไม่ได้ผลิตแล้วคือพวกสมัยก่อนก็คือเขาก็สูบบุหรี่ในออฟฟิศกันใช่ไหมผู้บริหารอะไรเขาก็ทำงานในออฟฟิศแล้ว ไม่ต้องไปสูบบุหรี่ข้างนอกเขาก็ มีซิปโป้วางไว้บนโต๊ะเลยถ้าอันเล็กๆวางเดี๋ยวหาไม่เจอเดี๋ยวอะไรก็ทำเป็นใหญ่ๆหน่อยตั้งโต๊ะไว้ไม่ทับกระดาษไว้อะไรก็ได้ ก็คืออันนี้นะฮะเป็นซิปโป้ที่มีลายตาครุฑนะครับสมัยก่อนเนี่ย ทางหน่วยงานราชการหรือว่าในวังหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เป็นคนสั่งทางที่อเมริกาทำ นะฮะแล้วก็เอามาใช้กันเฉพาะในกลุ่มนั้น เพราะว่าพวกนี้เป็นตาครุฑเนี่ยจะเอามาทำซีโซ่ไม่ได้ต้องได้รับพระบรมราชานุญาตก่อน จากคราวนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีขายทั่วๆไปใช่ไหมฮะแต่ว่า อันที่ผมได้อันแรกเนี่ยได้มาจากญี่ปุ่นคนที่ใช้อาจจะทำตกหล่นหายไปใช่ไหมแล้วมีคนเก็บได้พอคนเก็บได้อาจจะไปอยู่ที่ตลาดนัดหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มีคนญี่ปุ่นมาซื้อไปพอซื้อเสร็จก็ไปไว้ที่ญี่ปุ่นขายญี่ปุ่นแต่เราก็จะไปเจอในเว็บของญี่ปุ่นก็เลยซื้อมา
Dramatically, wouldn't you say?
สำหรับ ชิ้นที่ประทับใจมากที่สุดก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นลายเจมส์บอนด์007นะฮะแต่ผลิตมาประมาณ 30-40 ปีแล้วเพราะว่าอะไรก็คือ เจมส์มันมีอยู่ภาคหนึ่งที่เจมส์บอนด์มาถ่ายทำที่เมืองไทยที่จังหวัดพังงา
What he looks like.
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเนี่ยบริษัทหนังเนี่ยเขาก็เลยสั่งซิปโป้ผลิต ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นที่ระลึกของในการสร้างหนังเรื่องนี้แล้วขายที่เฉพาะที่ในเมืองไทยทำอยู่มาแค่ไม่กี่ร้อยตัวแต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่สิบตัวในโลก
Dramatically, wouldn't you say?
ที่ว่าซิปโป้ที่แปลกที่สุดนะก็คือซิปโป้ที่มันมีลูกเล่นในตัวของมันเองส่วนใหญ่จะเป็นของญี่ปุ่นนะอย่างเช่นแถวบนเนี่ย ใช่ไหมเวลาเปิดฝาเนี่ยเวลาปิดฝาเป็นรูปอยู่รูปหนึ่งแต่พอหลังจากปิดฝาปุ๊บรูปก็จะเปลี่ยนไปเป็นรูปหนึ่ง นะฮะ ส่วนอย่างเงี้ยอันนี้เวลาเปิดฝาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นะฮะเวลาปิดฝาปุ๊บ ไอ้มนุษย์ต่างดาวขึ้นมา ตัวที่ภูมิใจคือมันเป็นไอดอลของผม ตั้งแต่สมัยเด็กๆก็คือ คาเมนไรเดอร์ก็คือไอ้มดแดงนะฮะ ก็จะมีเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมฮะ พวกนี้เป็นเซตแต่ยังขาดบางทีมันยังขาดอยู่อีกตัวหนึ่งผมตอนนี้มี1 2 3 4 5 6ไม่มี Amazon ไม่มีแต่มี Stronger 2 ตัวคือผมเกิดปีเดียวกันกับไอ้มดแดง <laughs> ใช่ไหมก็คือก็เกิดมาคู่กันเกิดมาพร้อมกันเลยแหละพร้อมๆกันกับไอ้มดแดงก็เลยทำให้แบบมันก็ผูกพันตั้งแต่เด็กๆ ถ้าใช้บ่อยที่สุดก็ต้องเป็นตัวนี้ครับนะฮะเคยเห็นในหนังเรื่องคอนสแตนตินที่คีนูรีฟใช้ป่ะฮะ พอหลังจากที่หนังออกไปแล้วเนี่ยทางญี่ปุ่นก็ได้ทำตัวคอนสแตนตินขึ้นมา แต่ทำแค่300ตัวแต่หลังจากนั้นแล้วคือ300ตัวนั้นขายหมดในพริบตา ราคาที่ตอนเปิดออกมาเนี่ยแค่ประมาณ10,000 เยน 3-4 พันบาทเท่านั้นเอง พอหมดปุ๊บเนี่ย แป๊บเดียวเองราคาขึ้นเป็นหมื่นเลยตอนนี้ผมว่าน่าจะเกิน 30,000 ไปแล้วแต่ว่า ไม่มีของไม่มีคนมาขายใช่ไหมฮะก็เลยต้องมาทำเอง <laughs> ต้องมาทำเองเนื่องด้วยจากผมมีเครื่องยิงเลเซอร์เองผมก็เลยเอามาแกะสลักลาย คอนสแตนตินเอง